น้องเวทมนต์ทำแบบนี้แม่ใบเตยอาร์สยามทำเอาคนดูซึ้งค่ะในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฟซบุ๊ก สรยุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวรายงานว่าศาลอาญามีคำสั่งยกฟ้องนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตยอาร์สยามนักร้องลูกทุ่งชื่อดังในคดีฉ้อโกง ฟอเร็กซ์ ทรี ดี ทั้งนี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีหลังคำตัดสินของศาลซึ่งกระปุก ดอทคอม จะนำเสนอรายละเอียดเพิ่มเติมต่อไป อย่างไรก็ตามคดีที่ยกฟ้องนั้นเป็นคดีที่ผู้เสียหายฟ้องตรงต่อศาลไม่ใช่คดีที่กรมสอบสวนพิเศษส่งสำนวนให้อัยการดังนั้นคดีของ ดี เอส ไอ ยังคงอยู่ในชั้นศาลเหมือนเดิมค่ะ